น่ากินอยู่เนาะ
หน้าเขาก็ทำน่ากินนะ
น่ากินเนาะ
โอ้ระดับแล้วเหรอ
สั่งมาอีก3น่ากิน ที่เขาบอกช้าก็ไม่ช้าขนาดไหนเนี่ยได้แล้วเนี่ย
เขาบอกเขาก็หวังดีนะว่าสั่งที่เดียวเลยเดี๋ยวจะได้มาไว้เขาก็พูดดี
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะ เริ่มปรุง เผ็ด ปรุงเปรี้ยว1 2 3
เขาต้องไปเอาในกล่องมาแล้วมาแกะใส่จาน
4 5ฮะใช่ลุง แอด <laughs> โอ้ยหน้าแหล่หน้าดำแต่ว่าบรรยากาศดีนะคะทุกคน นะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ทุบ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 ยอดไลค์ทุบทุบทุบยอดแชร์ นะคะเฉลิมฉลองกับเสียงพยาบาลอ้วน พริก ผัดโอ้โหน่าจะเผ็ดตูดแลบ
โต๊ะที่เขาจะมัดนะเนี่ยน้องเป็นไม้หินอ่อนมันเป็น
น่าจะเผ็ดตูดแลบแต่เติมน้ำตาลสักหน่อย Good morning ค่ะ Good morning ค่ะพี่กิฟ
ต้องหมุนให้ดีถ้าบอกงั้นก็แค้น
ที่นี่คือหาดนางรองติดกับหาดนางรำสัตหีบนะคะ เขตทหาร มาค่ะนั่งอยู่ตรงบริเวณหาดนางรอง
ทุกอย่างเทใส่หมดเลย
ราดหน้าเทให้หมดเลยเหรอเออเอา
อันนั้นเปรี้ยวไปเค็มไปหอมน้ำเต็ม
หิวไหมอดทนหน่อยนะมาแล้วตำไทย ตำไทยไทยปูมา ส้มตำมา มาทางนี้ลูกเอ้ย ช้างปิ้งลิงทอดมอดย่างทะเลรวม กระเทียมเจียวมา ขอถ่ายรูปหน่อย มานั่งรวมกัน
ใครเนี่ย
ของบาทอ้วนทุกอย่างเลย
โอ้
บาทอ้วนหิวอ่ะ
ดิพ่อก็ช่วยเขาดิ จะลุกไปไหน
นั่นขยับ
ตาจ้อยลูกหนีเลยเหรอ
ไม่ผมนั่งตรงนี้
ไม่ขยับให้หน่อย
เฮ้ย
ผมมีหนมแล้วถือหนมอาเดียนมา
ขยับให้แอดเขามีเก้าอี้แล้ว
มากินด้วยกัน
นะตาจ้อยจะขยับให้ เอาจานให้ส่งมาให้ตาจ้อยจานนะ
เอาโอเคสำนี่ละ มาค่ะทุกคนเริ่มกินกันเลย ริมทะเลนะจ๊ะหน้าก็จะแหล่จะดำสักหน่อยขอหัวใจขอหัวใจ
อันนี้ จานนี้ จานนี้
น้ำใสกิ๊กเลยค่ะ
ไปกินนะ
น้ำใสกิ๊กเลย
เอาแอดจาน
น้ำใสกิ๊กเลย อันนี้ไปทา
น้ำใสอยู่แล้วนะ
อย่างนี้ไงเนี่ย
น้ำใส
นี่มา ส้มตำไทยปูกับตำไทยค่ะกินเลยค่ะ น้ำมา ส้มตำ
ต้ม
ตำส้มส้มตำ
พอน้ำไว้
มาลองท้องก่อนเร็วๆ
ขยับไปนั่งกับยาดมก็ได้
เอานี้ออก
เอากระเป๋าออก
อร่อยนะ
วางให้นุ่นได้ไหม
ที่บอกว่าอาหารช้าราคาแพงอ่ะ
ฝั่งนี้ก็ได้มา
ไม่ได้แย่นะอร่อย
ฝั่งที่เขาเอาไว้ได้ฝั่งนี้ เอาฝากด้วย
เน้นบรรยากาศไง เอวินหลาน
มานั่งนี่มานั่งตรง
หาดนางรองตรงหาดนางลำสัตหีบจ้าเพื่อนๆใครแนะนำที่ไหนบอกมา
ขึ้นแล้วเหรอมันต้องเล่นสัก2 ชั่วโมงดิ
แต่ลมเย็นดีนะ
โอ้
โอมาหิวยังโอมา
ฮะ
ตำไทยมาโอมา มาก่อนเร็วจักจวดมา มาเร็วมาเร็ว มาลองท้องสักหน่อย
เอาไป
ดูราคาค่อนข้างแพงนะแต่ว่าเมนูที่จัดมาจานไม่เล็ก รสชาติอาหารไม่ได้แย่ ราดหน้าทะเลอันนี้120 บาท นะคะเป็นของสโมสรนะหาดนางรองนะคะ โซนที่มันเป็นแบบปูเสื่อเราไม่ไหวคนเฒ่าแก่นั่งบลง อันนี้เขาก็ สอบป่ะ
น้ำรองเท้าหลุด
ปูเขาบอกมาบอกว่าได้แค่ครึ่งโลนะ
น้ำรองเท้าหลุด
แล้วของเขา
พอดี รองเท้าหลุด
ก่อนไม่กินแล้วเนี่ย
แต่อร่อยนะร้านหน้าอร่อย เส้นใสโบ๊ะเลยแม่
ไม่แพงเขาขายอย่างเงี้ย
ทะเลจานน้ำใส ส้มตำ
นางมันอยากกินปูกินกุ้ง
ถ้าเล่นอ่ะเหมาะเลยเพราะว่าน้ำมันใสดีตรงเนี้ย
มาไปได้
เมื่อกี้แม่นิดบอกเมื่อกี้ใช่ไหมที่ว่าที่บอกเราเมื่อกี้
ฮะ
ว่าหาดจอมเทียนอย่าไปนะไม่น้ำไม่ค่อยดี
น้ำไม่น่าเล่น
จอมเทียน
พี่นิดเหรอ มานิดเหรอ
แม่นิด
ไม่นิด
ที่เจอแม่เมื่อกี้ ที่บนเทอร์มินอลอ่ะ
อืม อันเท่าไหร่
อืม
ลองดูก็ได้อันนี้ก็สวมลองดู
สวัสดีจ้ะ เอ็ม
ถ้าหัดฝึกเอาอันนี้ได้ดี
อร่อยอยู่วรรณพล
เปลี่ยนใส่อันนั้นมั่งอันนี้มั่ง
เอาหัวสวมไปเลยสวมหัวมัน
เอาน้ำฝั่งนี้
ส้มตำเป็นยังไงแม่อร่อยไหม
เฮ้ยมันลงหวาน
อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
ก็ไม่ช้านะ
ใส่พริกไหมใช่ไหม
อร่อยด้วยนะ
มาเลยอย่ากินเลย
สองคนก็ตะจ้อยเขาหุ้นกัน
ออกคนละครึ่ง
นั่งเพื่อให้ทุกคนเห็นวิวทะเลสวยๆ
ก่อนคนละครึ่ง
ใช่ กินกาแฟ กินข้าวต้ม
บางวัน
แค่นั้นเองวันเนี้ย
ไอ้บางวันตัวนี้นี่ จะกำหน่อยดิ
เอาที่ไหนเอาอยู่กับแม่เหรอ
จับตายจับเป็นป่ะ
จะตายหมดเลยเนี่ยนี่โอ้โหมากันใหญ่เลย
น่ะ วิ่งลงน้ำนู่นน่ะแม่มันดึงอยู่นะ
ดูหมึก
ยายเอา น้ำใส่น้ำแข็งบอ
ข้อดีของการมากินริมทะเลคือของทะเลมันสด อร่อย เพราะชามใหญ่นะ120อ่ะ โอเค หน้ามีว่าวเนาะเอาปล่อยเล่นๆให้เด็กแบบ
เขาใส่นี่ให้หลายหลาย
ให้ดูอ่ะ
กุ้งเนี่ยหลายจัง กุ้งเขาหาง่ายเด้
กุ้งแห้งกุ้งแห้ง
เขาก็ใส่หลายๆแข็งแข็ง
<coughs> ข้อดีคืออะไรรู้ป่ะ เราร้อยหิวมากเวลากินมันโคตรอร่อยเลยแล้วก็อร่อยจริง
มะกอกก็จะถึงเขาก็แพง
ขึ้นมอเตอร์เวย์ จากพัทยา มาทางสัตหีบ แล้วก็ลงมา โซนนี้ จะไปหาดน้ำใสเอารถเข้าไม่ได้นะต้องนั่งสองแถวต่อก็เลยไม่เอาก็เลยมาหาดนางรังมานางลม
บ่เอาแล้วพอ
เอาเลย
คนเยอะแยะมากมายมหาศาลเสือต่อเสือเจอแฟนเพจ FC ถ่ายรูปกันสนุกสนาน
หรือเป็นคนจับบ่
เอาเลย
ผักกรอบดีค่ะที่รัก ที่รักเอาหมึกเนี่ย
หวานนี่
มากันหลายคน
หวานอะไร เนื้อปลาหวานนี่ไง แต่น้ำตาลก็ไม่อร่อย
ลุยโลด
ไม่อยากถอดเนี่ย ไม่อยากถอด
ใช่ ราดหน้าทะเลให้ริมทะเลไม่ร้อนถามว่าอากาศร้อนไหมร้อนแต่พออยู่ใต้ต้นสนแล้วไม่ร้อนแล้วลมเย็น
บักโขไข่เช่าบานาน่าให้จะเที่ยวเถอะนะบ่ ก็ธรรมดาแล้ว พอลงน้ำพอดึงก็มาขึ้น
อยากไปอ่ะผู้ เดี๋ยวขอคุยกันก่อน กุ้งกรอบเด้ง
สดไหม
กุ้งสด อร่อย ผักปอกเปลือกกรอบ
แต่มาทำไมถึงก็เพื่อนอีก
โอเค120 บาทคุ้ม
นั่นน่ะเอ็มอยู่ไม่เฉยเลย
โอเค ยัมมี่ ราดหน้าภาษาอังกฤษเขาว่าไงฮึ noodle เลยบอก อ๋อ stir fry noodle เดี๋ยวจะย้ายไปกินข้าวทะเลรวมให้ดูแล้วนะ
ไหนลองมาสดดูสักหน่อยดิ เช็ดอย่างว่าติดเล็บเพราะว่า
ระวังระวัง ระวังน้ำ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 
ระยองให้บักซอยใช่ไหม พูดถึงแล้วนะเมื่อกี้
แม่งตลาดอะไร
น้องที่
ตลาดอย่างนี้ไอ้พวกปู
ที่บริษัท ส่งมาบอกแล้วช้อนหายขอช้อนหนึ่งอันได้ไหมคะ
ตลาดอะไรวะ
แม่หนูขอช้อนอันหนึ่ง นี่ไงแป๊บส่งมาแล้ว ขอบคุณครับ ข้าวทะเลข้าวกระเทียมทะเล เขามีน้ำปลาพริกมาให้ไหม
เอาป่ะ
หูข้าวแน่นมาก120ก็ข้าวระเบิดเลยเนี่ย อัดมาแน่นฟลอร์เลย โอ้ ลุงแอดกินกับมานอ้วน
เขาชามใหญ่เลย
เมนูจานใหญ่ ก็ราคาประมาณเนี้ย100 กว่าบาท แต่ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพง
มันหมึกเยอะ
Noodle in gravy sauce ค่ะโอเคค่ะ ขอกิน ส้มตำเป็นน้ำซอสได้ไหม หูคนเยอะแยะเป็นล้านเลยทะเล
เลยวันจันทร์
วันจันทร์นะ
รถจอดนั่นเต็มเลยมานี่
ใช่ คนเป็นล้านเลยค่ะเพราะว่า
เพราะว่า
ตอนนี้คนทำงานแบบว่า
รถ
งานเอกชนเยอะอะเนาะ
เอาก็จอดรถจะลงก็อยู่อย่างนี้เรา
ปิดเทอมจะได้มา
เด็กปิดเทอมอะเนาะ
เขาไปถึงหาดเราจะอยู่ไงบ่มีอะไรไป
ไปมาที่อื่นเยอะ
น่ามีซอสให้ ใช่ ไม่อันนี้เป็นร้านสโมสร
เนี่ยซอสเขาให้ใครไปขอมันเขามีนะ
ไม่เป็นไรกินได้
อะไร
กินน้ำส้มตำแอม เรานั่งของสโมสร เพราะมันมีที่นั่งสบาย
สบาย
ดูโต๊ะเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยหินอ่อน แต่ว่ารอบๆส่วนใหญ่ปูเสื่อ ก็ไปสั่งร้านข้างบนเอา ที่แฟนเพจอ่ะเขาเป็นเจ้าของร้านข้างบนที่เจอกันกอดกันถ่ายรูปเมื่อกี้ แกก็ยังไม่ห่วงเราว่าเป็นลูกค้าเลยแกก็บอกโอ้ผู้สูงอายุไปไปไปกินสโมสร
โอ้โหมันจะกันไว้นะเนาะ
เขาก็เห็นว่าน่าจะไม่สะดวกแหละบ้านเราอะ ทั้งเด็กทั้งคนแก่
มันก็จะกันไว้นะ
ทั้งคนอ้วน แกก็มานั่งนี่เถอะอย่างเงี้ย ส่วนพี่ที่เขามารับออเดอร์ก็บอก รีบสั่งนะคะที่นี่ อาหารออกช้า <laughs> ราคาสูง
ออกไปช้าลูกค้ามี3 โต๊ะ
เพิ่มพูด
ก็ไม่แย่นะ ก็ดูเป็นสัดเป็นส่วนดิ เราแบบ มันก็จะลำบากดิลุกยากอะไรยากดิ ไม่ได้เตรียมความพร้อมมาขนาดนั้น อร่อย ถ้าถามว่าอร่อยไหมอร่อย ใช้ได้
ได้แล้ว
ได้แล้วจ้ะ
ไม่รู้ ไอ้บางวันยังไงวะมึงล้างเท้าเปล่าวะ
เล่นน้ำทะเลมา
เอารวมให้หน่อยดิ
เนี่ย
คุกคุกคุก ตำไทยกับไทยปู
เด็กพรเยอะจังนะ
จะจ้อยเป็นของดิบอีกแล้วนะ
ไหนดิบไปเลย
เดี๋ยวไอ้นี่ท้องเสีย จูดจูดนะ เสาร์อาทิตย์อย่ามา
กินไม่เต็มที่เหรอ
อย่าหาว่าเลยไม่ได้ว่าสกัดดาวรุ่งนะอย่ามาขอร้อง ช่วงนี้อย่ามาเสาร์อาทิตย์อะ น้องชายไม่กลับเลยช่วงนี้ตั๋วแพงมาก คนเยอะเกินอย่ามา ถ้ามาวันธรรมดาอย่างเงี้ยก็คนเยอะอยู่เหมือนเดิม
ผมก็ต่ออีกวันนึงเสาร์อาทิตย์จันทร์ ถ้าอังคารพุธไปแล้วน่าจะหน่อย
สวัสดีนะหล่อ หาดนางลำ ลึกเข้ามาที่หาดนางรอง
4:30 5 โมงไง ไล่ขึ้น
5-6 โมงก็ปิดหาด
เอ๊ะ 4:30หรือ 5 โมง
5:30
6 โมงเขาประกาศ5 โมง
ประกาศเลย
เคารพธงชาติก็ไอ้นี่ หนูก็เคยมาหนูรู้
ไม่ใครไม่มาน้ำทะเลไปใส่ก็ไปไม่ขาดแล้ว
มุมนี้ได้ไหม เลิศอยู่เนาะ บานอ้วนอิ่มข้าวก็ไม่งองแงแล้วจ้ะ
ใช่แล้วล่ะมาแล้วล่ะแต่เขาต้องดูไอ้นั้นก่อนเขาถึงจ่าย
ห้อยพี่เล็ก อาจจะเห็บไง
หาดนางรอง
วิวดี บาทอ้วนสั่ง จากใน Shopee ไปให้ เรื่องกำมันเลยว่ะ แล้วหรอ
รีวิวยัง
ออนทัวร์กลับแล้วมั้ง
แล้วเราบอกว่าสงกรานต์ไม่ต้องไปเล่นไหนเลยเล่นน้ำอยู่บ้านกันเย็นสบาย
รถทัวร์
โอ้โหอะไรนะทำไมคือใหญ่แท้ โอ้บิ๊กวันอยู่นะ ราดหน้าตาจ้อยกับคุณต่อยหุ้นกัน
เอาชิม
ใหญ่จัง
เอา กินได้นะ เออตาต้อยตักเอาเลยตาต้อยจานเข้าไปใกล้
ไม่ชิมก่อน
เรือ
ตักเข้าไปใกล้ๆแล้วค่อยปรุง
ไม่ ปรุงก่อน
ตักเอาไปปรุงให้ปรุงมันให้ต่อยมันแบ่งเอาพอไปไล่
หาดนางรองจ้า
เดี๋ยวต่อก็ปรุง
แล้วลุงไม่สั่งอะไรกินกับเขาเลยเหรอ ทำไมอ่ะ
มีนี่แล้ว
โอเคเดี๋ยวหนูกินด้วยหนูชอบแต่หนูยังไม่ถึงเวลากินเข้าใจปะ
ตอนนี้จะถึงเวลากินก็หมดแล้ว
ถ้าเขาโรดตาต้อย ขึ้นไปหลายๆ โอ้น่ะ ตักลาดช้อนตัวเองเขาอย่างนั้นเนี่ย
ยังไม่สั่งให้พ่อให้แม่นะ
อะไรอ่ะ สั่งอะไรล่ะ
ใจอยู่
ก็เขาไม่สั่ง
ก็สั่งไม่เป็นแค่
ก็
อะไร
เป็นแต่บอกกินเด้
ไป
มีกินเอง พ่อกินราดหน้าหุ้นกับพี่ต่อยพี่ต่อยของหุ้นกับตาจ้อย
เออ
แต่ไม่พอนี่ยังไม่หิวเลยเนี่ย
เออ ไม่หิวเข้าใจไหมนะส่วนยายโดมก็แจมทุกพื้นที่ แค่นั้นก็อิ่ม ไม่มีเมนคอร์สเป็นของตัวเอง
ใช่มันคอดของตัวเองนั่นแหละส้มตำนั่นแหละเหมาะสุด
เอาก็เอาไปดิ
เปล่าเอาแบ่งกินทีละน้อย ช้อนมันหลายเกิน ต้องกินอย่างนี้เนี่ยยายดมนะ
โอ้ยแมงวัน
จะเอาจนน่าอิ่มแล้ว
แมงวันนี่
จะแย่แล้ว ตัวบักใหญ่แล้วแมงวันนะ
วันจันทร์ก็ไม่หยุดหรือ
เฮ้ยเกลือหรือน้ำตาลเนี่ย
แบบเดียวกันนู่นเลย
น้ำตาลน้ำตาลโอ้โอ้หวานหวานใจเย็นใจเย็น
นอนพญาเย็นนั่นแมงวัน
เฮ้ยเขากินหวานก็เป็นไรหรอกปล่อยเขาเถอะ
ถ้าเราไปกินนอกบ้านนี่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ผิดหวังก็คือก๋วยเตี๋ยวเพราะว่า
ปรุงเอาเอง
มันกินหวานได้
ใครกินหวาน
ไม่พี่ไม่ชอบกับข้าวหวาน แต่ไปเจอแต่กับข้าวหวานแต่ถ้า ก๋วยเตี๋ยวว่าหวานได้
เราปรุงเองอย่างนี้ใช่ไหม
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมครับ
มันคืออะไรอ่ะ
เอาไว้ยายดม
มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน กุ้ง
กุ้งอะไร
เลย
เขาไม่มีน้ำจิ้มให้เหรอผมต้องขออ่ะ
น้ำจิ้มปลาต่อยไปนะเอามาราด
ไม่มีน้ำจิ้ม
กระดาษ กระดาษก็ไม่มีให้เลยนะ
กระดาษขอเขาน่ะ
เขาก็มีนะ
วันนั้นไปโต๊ะจีนถามของยายมันก็ไม่มีน้ำจิ้ม
อ๋ออะไรกัดขาวะ
ไอ้ของ
ประหยัดเด้
มุมมัมได้แล้วเดี๋ยวนี้
มาม่าเส้นใส่กิ๊กเลยเนาะ ระวังนะพ่อระวังเปื้อน
ข้าก็เลยแปลกใจว่า ลูกน้องมันยังไงวะมันจ่ายของกันนะ
มันไม่เด็กนอนแล้วแม่ไม่มี ไอ้บี มันเอาของโต๊ะอื่นมาก็นะ
อืม
เคยของไม่มี
เป็นไงครับ
อร่อยอร่อย
เออ ผักไม่ติดฟันแย่เลยเหรอน่ะ เราเข้าไปเคลียร์ ไม่ร้อน เหมือนร้อนแต่ไม่ร้อนอะ ลมมันดีทะเลอะ
คิดว่าจะร้อนมันไม่นานนั่ง
ได้ต้นสนไง ไม่ร้อนโอเคเลย
คิดว่าจะร้อนไม่นานนั่งนะ ไม่ร้อนกันคิดว่าอะไร
โอเคอยู่แล้วก็ได้นั่งแบบไม่ใช่เก้าอี้เอนอะเก้าอี้เอนนั่งยากหน่อยนึง เก้าอี้เป็นเก้าอี้เลยไง โอเคอยู่
ป้ากินเส้นเลยให้เส้น
มา
เหนียว
ไม่กรอบกันนะ
บัวพันคอ
ไม่กรอบ
ไม่ได้ไป อยู่คนละโซน มณพร ไม่ได้เข้าชลบุรีอยู่พัทยา อยู่สัตหีบติดระยองนี่ พี่ลุง
ไม่มีอาจจะไม่ว่าใส่อารมณ์กับเราอะ ดีขึ้นไหม
หาดนางรองจ้า โอ้ยอึดอัดต้องมานั่งกินส้มตำไทย เซ็ง
ทำไมเหรอไม่มีตำปลาร้าเหรอ
คันคอดี ยังบดเต็มตัวปลาร้าได้อะ เมื่อวานไม่งั้นลำแล้วนะเมนูน้ำนะชอบจังก่อนนะ
จีนน่ะเหรอ อร่อยมาก เผ็ดมาก
ปลาร้าเขาแบบ
เกือบตายขนมจีนสองจานที่ต้อง
ปลาร้าคือนัว
อิ่มแล้ว
น้ำใส น่าไปค่ะพี่อาหารแพงแบบบางแสนไหมคะพี่ บางแสนไม่เคยไปกินสักทีเลยนานมากแล้วอะ บางแสนของแพงเหรอคะ ตอนนี้ของทะเลมันแพงอะนะก็คิดว่า เราไม่รู้จะเอาอะไรมาเทียบว่ามันแพงไม่แพงเลยอะ ว่าที่ไหนแพงกว่ากันอะไรเนี่ยไม่แน่ใจเลยอะ เพราะว่าบางแสนไม่ได้ไปกินนานแล้วเด้ถ้าไปบางแสนนะส่วนใหญ่จะแวะขากลับไปอ่างศิลา แต่ถ้าไปนั่งกินที่หาดบางแสนเลยไม่ไปนานนานจัดแล้วอะกับ10ไปครั้งสุดท้ายไปกับไอ้แต้วจำได้ไหมแม่ที่ไอ้ตุ้ยมาหา ที่ไป โอ้โหไอ้ป่านยังตัวเล็กๆอนุบาลอยู่เลย นั่นแหละครั้งสุดท้าย ที่แบบนั่งหาดบางแสน ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ราคามันเป็นยังไงจำไม่ได้ว่าแพงขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ย แต่ที่แน่ๆตรงอ่างศิลาค่ะไม่แพงนะของทะเลที่แบบซื้อแล้วก็เอาไปกินอะ
เรียกมันเลย
ส่วนร้าน
เรียกมันทะเลเหรอ
ถ้าเปียกมันทะเลเคยไปกินอยู่หูแพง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 หูฉี่เลย
7,000
เอามันจะเป็นอีกเกรดหนึ่ง
7,000นี่ไง
ฮะ
7,000เลย
7,000
เอาเราต้องไปซ้ำดิ
เคยไปกินอ่ะเช็คบิล 7,000
ปูจานละ 2,500
ใช่ไหมแม่
ใช่ปูจานละ 2,500 แต่ปูตัวเท่าเต่านะ
กุ้งโลละ 1,100
เราต้องไปซ้ำดิตอนนี้เรามีตังค์แล้วตอนนั้นว่าไม่มีตังค์
หมดไป 7,000 วันแม่เขาพาไปเลี้ยง
ไม่ไหวแล้วอิ่ม หายแล้วว่ากินน้ำเย็นได้ไหมอ่ะทุกคนให้ความคิดเห็นหน่อยดี
ไม่
เรากินแบบ
กินนี่
ย้ำก่อน
กินขึ้นมาลำบากตัวเอง
อดทนอดทน
แรงอยู่เด้อ
ก็เป็นกำลังใจที่นี่เลย
เคี้ยวให้ละเอียดเด้อคุณต่อยเดี๋ยวอาหารไม่ย้อย
ชอบ
อึดอัดชิบเป่ง แต่วันนี้แอบกินกาแฟปั่นไปแหละ ก็ไม่เห็นเป็นไรก็โอเคอ่ะ
ดูแล้วค่อยชั่วหน่อยเหมือนกับเราทำงานเราให้ใช้ทำงาน
ลุงแอดดูดีดูดีลุงแอดดูคู่นู้นดิ
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
แล้วคู่ของเราล่ะ
มา
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเออเออ เออนี่มือหรือตีน โอเค <laughs> จริงจริงเอาไม่กินไม่กินโอเค อุ้ยอยากกินเกี๊ยวปลาสำย่านว่ะ พี่ก็เครียดเด้อถ้าไม่ให้กินน้ำเย็นนะเครียดมากเลยเป็นคนติดน้ำเย็นมากเป็นคนแบบกอดแก้วเยติใส่น้ำแข็งอยู่ตลอดเวลา
เอาปลาหมึกเหรอ
อืม ดาวได้พาลูกเที่ยวมั้งปะเนี่ย ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างอย่าเพิ่งกลับแม่ค้ามาลุมขายของจนเวียนหัวพี่บาน ที่นั่งกระแพงจ้าพี่บานที่ไหนนะ เพิ่งอะไรวะไปเพิ่งกลับมา อ๋ออันนี้ที่บางแสนใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคเออแต่บางแสนนะเขาจะแบบ feel แบบแม่ค้าแบบเดินเล่อะไรเงี้ย เยอะมาก เหมือนกำลังจะคุยกันได้สองคำอย่าไม่จบอีเดียต้องตอบว่าอ๋อไม่เอาค่ะอย่างงี้ใช่ไหมเคยดูคลิป พี่ต่อย ที่บางแสนอะเหมือนกำลังคุยกันอย่างเงี้ยคุยกันอยู่เงี้ย คุยกันไม่รู้เรื่องอะเพราะว่าคนเขาจะมายืนต่อแถวขายของ ตามเปเคยเห็นใน TikTok ฮะอะไรเงี้ยเหมือนคุยกันต่อไม่รู้เรื่อง
วันนี้พูเลยนะ พุ่งโอนเลย
อะไรนะ ยังเหลืออะไรอ่ะ
เอาปู
อ๋อ
ข้าวช่วย
อ๋อ
โอ้ย
จับอยู่จับอยู่
แมงวันกำลังไล่ให้อยู่
เป็นหลอดคออักเสบค่ะ ภูมิแพ้ คนขายเยอะใช่ไหมที่บางแสนอะ ไปเล่นทะเลกันเถอะ ตะโกนได้แล้วนะเสียงล่าสุดอะ แสดงว่ากินน้ำเย็นได้แล้ว พ่อห่วงอย่างเดียวว่าให้ลูกอ่ะอย่ากินน้ำเย็นนะลูกจะได้หายกลับมากินปลาร้าได้เหมือนเดิมพ่อห่วงมาก <laughs> ใช่พี่บานอ้วนว่าจะซื้อ ไปถือป้ายไฟเลยว่าไม่เอาเดินเยอะจัดค่ะพี่บานหมายถึงยังไงนะ ใช่ไหมหนูว่าจะซื้อป้ายไฟไปถือเลยว่าไม่เอาหมายถึงว่าอย่านะคะอะไรเงี้ยอย่าเข้ามาอะไรเงี้ยคุยกันไม่รู้เรื่องมันคุยกันไม่จบเรื่องดูใน TikTok อีกทีนึงเหมือนกับหันไปคุยกันแล้วเขาก็เดินมาขายแล้วก็ ตอบว่าไม่เอาค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเอาไม่เอาหลายชั้นด้วยนะ ช่วยอุดหนุนอะไรเงี้ยเหมือนแบบ คือไม่เอาครั้งนึงเนี่ยเขาไม่ยอม แล้วก็แบบอีก step หนึ่งเขาถึงจะยอมเดินผ่านไปอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพอหันมาอีกทีหันมาคุยได้สองคำแล้วเขาก็มาอีกอะไรเงี้ยอึดอัดเหมือนกันนะแบบเนี้ยจริงๆ
เออให้มันไป
เยี่ยแมงวันลงไปเฉยเลย
ให้มันไป
อะไรนะ
ให้มันไปจากเนี้ย ให้มันวันไป
อิ่มแล้วนะทุกคน เบาได้เบาอย่าตะโกนมาสั่น <laughs> ก็มันแบบมันก็ get well แล้วไงพอ get well เราก็แบบโอเคไง โควิดสู้ไปด้วยกัน ให้ดูบรรยากาศสวยๆ Slayer Layer คนเป็นล้านอันนี้คือมาโซนที่แบบว่าเขาจะไอ้นี่แล้ว มาไลฟ์เป็นช่วงๆนะเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ เอาแบบนี้แหละกดติดตามไว้ด้วยนะคะกดแชร์ไว้เลยนะคะให้มันแจ้งเตือนนะคะที่รักจ๋า โอเคนะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกัน